ตามติดชีวิตเดวินหนึ่งวัน เราจะไปดูนะคะว่าเดวินหลานรักของเจนนี่เนี่ยหนึ่งวันเนี่ยน้องทำอะไรกันบ้าง วันนี้ขออนุญาตใส่ชุดนอนทั้งวันนะเราๆประมาณเก้าโมงสิบโมงเนี่ยเดวินก็จะอาบน้ำนะทุกคนที่อาบให้เนี่ยก็คือแม่สุประเสริฐของเขานั่นเองนะนี่เดี๋ยวนี้นางอาบน้ำคล่องแล้วนะดูดิอาบน้ำเสร็จปุ๊บก็เช็ดตัวให้แห้งนะทุกคนหลังจากนั้นก็แวะอุ้มเดวินแล้วก็คุยกันสักแป๊บหนึ่งผ่านไปแป๊บเดียวก็ร้องไห้หนักเพราะว่าหิวนมก็ป้อนนมไปสักหนึ่งป้อนไปป้อนมาดักสุภาษิตไทยนะคะหนังท้องยืนหนังตาก็ต้องหย่อนหลับไปแป๊บเดียวทุกคนตาโตอีกตาโตไม่พอยิ้มให้ด้วยนะนี่เดี๋ยวนี้เขายิ้มเขาขี้เล่นแล้วก็จะได้เล่นของเล่นฝึกพัฒนาการต่างๆซึ่งนางชอบมากสักพักหนึ่งมองหน้าเจนนี่แบบหาเรื่องงงเหตุเกิดจากเขาปุดปุดนะปุดปุดแล้วไงต่อคือเจนนี่ก็เปลี่ยนแพมเพิร์สไม่เป็นนางก็ร้องไห้พี่สาก็ไม่อยู่ก็เลยคุยกันสักแป๊บหนึ่งเขาก็ตอบแบบนี้มา
นะฮะ คน นะฮะ พออาบ หลัง นะฮะ ยก แล้ว แล้วก็จะ เนาะ งง ปะ นะฮะ อยู่ แป๊บนึงนี่
ก็ต้องร้องเพลงปลอบนะให้เงียบแป๊บหนึ่งเพื่อรอพี่สา ผ่านไปแป๊บเดียวพี่สาก็รีบวิ่งมาแล้วเจนนี่ก็แอบไปซื้อ
และ
เค เอฟ ซี มาทุกคนแล้วเดวินมองเหมือนอยากกินมากงง
เฮ้ย
และดูสภาพทุกคนเวลาเลี้ยงยังไงนอนค่ะ ไม่ไหวแต่ละคนคือหลบเด็กคนเดียวนะคะเลี้ยงกันทั้งหมดสามเขาบอกสิ่งที่หลานเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะคือคุณยายก็เอาออกมาตัดเล็บสักนิดนึงนะคะมารับลมรับตอนกลางคืนก็หลับนะคะ
คน อันนี้ แดด
จริงๆชีวิตเด็กทารกนี่ไม่มีอะไรมากร้องไห้ก็คือปุดๆแล้วก็แค่นั้นเลยชีวิตเด็กน้อย
หิว